รายการเราพังตู้ได้ถ่ายเป็นรายการแรก อันนี้คือรายการฟลุ๊คกะล่อนก็ยังไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ
แล้วถ้าไซส์ตรงอ่ะสี่สามใส่แล้วแบบเจ็บเนี่ยคือถูกต้องเลยเราต้องเลือกเจ็บเพราะเจ็บเท่ากับสวย
เหมือนหัวขึ้นราจ้ะตายแล้วฉันต้องลองแล้วแหละ เรื่องแบบเนี้ยต้องลอง
ปึ้ง
อุ้ยเธอผู้ดีมาก
สวยนะ
คือเดินไปไหนอ่ะ คนจะเรียกว่ามาดามอู้เธอที่ใส่ไปไหนเธอ
อันนี้ก็เป็นแบบ everyday วันนี้แบบว่า
โอ้โห ฮะ
everyday จริงๆหนูอยากได้มากเพราะเบลล่าฮาดิดใส่มันไม่ให้ซื้อบอกหนูใส่ไม่สวย
มันเป็นยังไง
อ่ะ
เออ ก็เข้าใจละ
มาดเลย
แต่งตัวมันแมนหุ่นปันดาลาโฟเหรอ
ถูก อะไรอย่างนั้นเลย
อันนี้กระเป๋าค่ะ อันนี้กระเป๋าหรือเปล่าหนู อันนี้ผ้าพาดคอหรือเปล่า
เป็นรองเท้าค่ะรองเท้า
อันนี้คือรองเท้าแตะบ้านนี้
ใช่แล้วเข้ากับ summer แบบประเทศไทยอะไรอย่างงี้มาก
ปอประทีป เหมาะกับการกินปอประทีปสุดๆ
ๆถูก
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแจ็คกี้นะคะ แล้วก็พังตู้ โอ๊ยไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหม ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หมู่บ้านดาราค่ะ รอบที่แล้วที่เรามาบ้านของใครนะ คุณตูนเอลี่ คอมเมนต์กระจายมากบอกว่าอยากให้มาหมู่บ้านนี้อีก วันนี้ฉันจัดให้แล้ว ใครที่เขียนคอมเมนต์มานะ ดูด้วยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะทุกคนคะ เรามากับบ้านดาราที่บอกได้เลยว่าของเขาเยอะมากๆ แล้วเป็นของที่ปกติเราน่าจะไม่ค่อยซื้อใส่กันสักเท่าไหร่ เราไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรบ้างอ๋อที่สำคัญค่ะ เขามีแฟนคอยเลือกเสื้อผ้าให้ คนมีแฟนคอยเลือกเสื้อผ้ามันเป็นยังไงนะ ไปดูกันค่ะ ร้อนมากไปก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าลูกค้ากันแดดไม่ได้เข้าจ้ะทุกคน ไปแล้ว แต่เขาได้นะเขาได้ ฟลุ๊คกะล่อนค่ะ มาหมู่บ้านดารารู้สึกดีใจปิติยินดีมากๆเล
โอ้
ย
น่าจะดีใจจริง
ใช่
มากี่ครั้งแล้วพี่แจ็คกี้
ประมาณสองสามครั้งได้แล้ว เขามาดูบ้านในนี้ด้วยตอนแรกอะ
อ๋อเหรอ
เกือบจะได้อยู่ในหมู่บ้าน
เกิดจะได้เป็นดาราเต็มตัวแล้วนะพี่แจ็คกี้
หมู่บ้านดารา ก็ฉันเห็นเขาบอกเป็นหมู่บ้านดารา ฉันเป็นดาราไง ฉันก็เลยเออหรือฉันต้องไปอยู่หมู่บ้านดี
ใช่ ซึ่งดาราจริงๆงงว่าหมู่บ้านดาราแต่ไม่มีดาราจริงๆเป็นดาราที่อยากเป็นดาราเลยตั้งว่าหมู่บ้านดาราไม่ได้วันเดียวกับพี่ตูนเลยเออใกล้ๆกัน
เพราะว่าตอนนั้นยังห้องยังไม่เสร็จ
อ๋อใช่
เอ อเราเนี่ยรอเลยนะ
ใช่
รอห้องนี้เสร็จ อันนี้คือรายการฟลุ๊คกะล่อนก็ยังไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะ รายการเราพังตู้ได้ถ่ายเป็นรายการแรก
พี่เห็นก่อนหนูจริงๆนะเพราะว่าหนูทำอะไรเสร็จเมื่อคืนแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยวันนี้ทีมงานขึ้นมาทำอะไรต่อพี่ขึ้นมาก่อนหนูอีกอะ
นี่ไง ห้องแต่งตัวอันสุดแสนจะอลังการงานสร้างของคุณฟลุ๊คกะล่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เสื้อผ้า
ว้า
อยากรู้ว่าปกติคุณเป็นคนช้อปปิ้งแบบไหนคะ
คือจริงๆแล้วหนูอะส่วนใหญ่เสื้อผ้าที่แบบใส่ทุกวันนะก็จะมีแค่กางเกงยีนกับเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามมันจะชอบเยอะมากๆจริงๆหนูพอใส่เสื้อผ้าง่ายมากแบบมอมมอมเลยทุกคนจะรู้เรียก
อ่ะขอดู everyday look ของคุณฟลุ๊คกะล่อนหน่อย
ก็จะเป็นแบบอันนี้คือยีนที่ใส่แบบ everyday look ทุกวันหมายถึงว่าเกงยีนแล้วก็นี่แค่นี้เลยกลุ่มนี้เนี่ยที่ไม่มีมัน
อืม มันเป็นยังไงอะเธออะสมมติสมมตินะ
ก็จะเป็นแบบกางเกงหนึ่งตัว
สมมติว่ายีนตัวนี้เป็นยีนขาตรงอะยีนขาตรงหนึ่ง
อ่ะ ก็เสื้อกล้ามหนึ่งตัวสมมุติอันนี้อ่ะจบออกจากบ้านแล้ว
นี่คือสไตล์คุณฟลุ๊คกะล่อน
แค่นี้กระเป๋าก็ไม่มีด้วยถือโทรศัพท์แค่หนึ่งอย่างอย่างเดียวพอ
อ๋อ
แล้วถ้าสมมติเป็นมันปุ๊บ
อ๋อ
มันมาแล้วเวลาเหนื่อยเวลาแบบเหลือน้อยแล้วต้องต่อจากชุดนี้เลย
เออเออต้องต่อชุดนี้
สร้อยแปดเส้น
ต่างหูเปลี่ยน ถ้ารวบผมทันอาจจะให้รวบ ถ้ารวบไม่ทันเพิ่มแว่น เพิ่มสีปากให้เข้ม รองเท้าจากผ้าใบอาจจะเป็นส้นสูงแต่ถ้าต้องรู้ว่าไปไกลก็จะเปลี่ยนจากส้นสูงเป็นผ้าใบ
อะไรอย่างนี้
อ๋อกางเกงยีนเธอก็มีเกือบ
feel นั้น
แปดพัน ตัวอยู่นะ
กางเกงยีนจริงอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตึกแดงหมดเลยเพราะว่า
หา
ต้องบอกว่าไซส์หนูอ่ะหากางเกงยีนใส่ทั่วไปไม่ได้เลยเพราะว่าเอวแบบยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแต่สะโพกหนูสามสิบแปดอะไรเงี้ยแล้วสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะนั้นแบรนด์ไทยแทบจะแบบไม่มีกางเกงที่หนูใส่ได้เลยเพราะนั้นก็ต้องไปดูพวก
เรามันสายฝอไงเรามันสายสะโพกผาย
มือสอง นิดหน่อยก็เลยแบบว่าไปดูแบบตึกแดงอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่เพราะจะใส่ทรง
เอ อ
baggy แล้วก็ซื้อเอวแบบสามสี่เป็นหลักเพราะจะได้ใส่เป็นเอวต่ำโหลดๆหน่อย
อ๋อคือถ้าสมมติว่าเอวเราเล็กสะโพกเราใหญ่ก็ต้องใส่เป็นแบบนั้นจะสวยที่สุดหรอ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเราคือหมายถึงว่าถ้าหนูใส่เอวสูงอ่ะ
เออ
ขาลอยงานทางที่ตัดปัญหาเลยคือใส่เอวต่ำเพื่อที่ให้ขากองเอาไปเลยดีกว่าก็เสริมให้ขาดูยาวด้วยอะไรอย่างงี้
อ่าขอดูอีทรง baggy bagger อะไรนะหน่อยสิ
จริงๆเกือบทุกอันเป็น baggy หมดเลยพี่พี่แจ็คกี้อะไรแบบอย่างนี้ตัวใหญ่ๆที่แบบโค้งๆแบบฮิปฮอปฮิปฮอป
แล้วถ้าดูตรงเนี้ยแล้วไปใส่หุ่นพี่ฟุกอะเหมือนมันจะหล่นลงมาเลยนะ
โอ้จริง
แต่ไม่ลงมันติดสะโพกค่ะก็จะแบบมันจะมันจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อเออมันมีความแตกต่างของสองฝั่งมากเลยฝั่งหญิงฝั่งชายเหรอคะหรือยังไง
โหลดใช่ อันนี้ก็เป็นฝั่งที่แบบว่าใส่ออกไปข้างนอกได้ที่พี่แจ็คกี้บอกฝั่งชายอ่ะคือเสื้อ everyday look หนูอันนี้คือฝั่งที่หนูใส่นอนก็ดูเป็นเสื้อผ้าเด็กผู้ชายจริง
เออ เนี่ยเหรอ จริงแล้วแน่นเชียวนะ
ๆ นี่
ฟิลอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่หนูใส่แค่นี้เลย
ส่วนข้างล่างใส่อะไรอะ
บ็อกเซอร์
เหรอ
บ็อกเซอร์ผู้บ็อกเซอร์ทั่วไปบ็อกเซอร์ผู้ชายบ็อกเซอร์อะไรทั่วไป
ทำไมมันต้องมีเยอะขนาดนี้ฟลุ๊คกะล่อนดูสิ
คือหนูเป็นคนที่ชอบเสื้อยืดมากๆเพราะว่าหนูชอบใส่นอนแล้วก็ถ้าดูผู้ชายไลฟ์สดใน
พี่ฟุก อ๋อ
TikTok อะไรเงี้ยแล้วขายเสื้อยืดเราก็จะอุดหนุนมาอะไรอย่างงี้บ้าง
อืม
หล่อไหมอะผู้ชายคนนั้น
ก็ก็ก็อุดหนุนเฉยๆค่ะไม่อะไร
เอ๊ะทำไมทำไมล่ะทำไมผู้ชายหล่อแล้วมันจะต้องอุดหนุนยังไง
ช่วยกันอุดหนุน ไอ้เขาไลฟ์สดคนดูแบบไม่ได้เยอะมากแล้วถ้าเราไปช่วยซื้อสักยี่สิบสามสิบตัวก็น่าจะดี
โห เป๊ะไปหรือเปล่าตั้งยี่สิบสามสิบตัว
ล่าสุดหนูซื้อชุดบอลกับเสื้อบอลมาทั้งหมดอ่ะเป็นลังหมดวันห้าลังได้อ่ะ
ฮะ
แล้ววันเก็บของห้องเนี้ยไอ้มันบอกว่าเสื้อผ้าผู้ชายมึงเนี่ยจะเอาไง
แล้วเราก็เราผู้ชาย
มันไม่ใช่เสื้อผ้าของผู้ชายคนเก่าหรือไม่ใช่ไม่มีไม่ได้มีกิ๊กแต่เป็นเสื้อผ้าที่เราไปอุดหนุนผู้ชาย
อุดหนุนผู้ชาย ใช่เขาไลฟ์สดแล้ว
คนหล่อคนนั้นที่เขามาไลฟ์
ใช่ แต่มันไม่แพงมันเป็นแบบเสื้อกีฬาแบรนด์มือสองอะไรอย่างเงี้ยแบบไนกี้อาดิดาสสามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยพอจ่ายเงินทีหมื่นแปดสองหมื่นโอ้ยอันนี้ก็จะเป็น
อืม อืม อืม
feel เหมือนแบบว่ามันมีช่วงปลายปีที่แล้วที่ว่ามันฮิตแบบว่าเสื้อแบบนักแข่งรถเสื้ออะไร
biker เหรอ
ใช่ biker เสื้อแบบอะไรอย่างเงี้ยมาใส่กับพวกเดรสใส่กับอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือแบบอะไรอย่างงี้ให้มันดู
เออ อ๋อ
contrast กัน
ลองนะ
อ๋อให้ฉันลองเหรอได้สิเธอเลือกมาให้ฉันหนึ่งตัว
ได้ ลองสีดำก่อนอันนี้เป็น Betty Blue เพิ่งซื้อมาเลยล่าสุดอันนี้หกพันที่ตึกแดงค่ะอันนี้
หกพันเลยเหรอ
เนี่ยสวยสวยเลย
มันเป็น feel นี้ค่ะมันเป็น feel แบบเธอเราหนาวจังเลยอ่ะแล้วผู้ชายก็เอาเสื้อมาคลุมให้รอดกดหนึ่งปรับปรุงใหม่กดสอง
หนูว่ารอดนะแบบบวกกับส้นสูงอ่ะเท่ๆสักอันนึงจบเลย
อ่า ฉันอาจจะไม่ get
อ่ะอ่ะโอเค
เออฉันอาจจะไม่ get
ลองเป็นสีว่านี่หนูใส่ใส่บ่อยใส่กับเดทแบบเดทยาวราตรีบ่อย
ฮะ
อันนี้ก็ซื้อตึกแดงเหมือนกันอันนี้มัน
ใส่กระเด็ดเดียวราตรีเลยเหรอ
ใช่แบบว่าจากแกมแกรมมันก็มีความแบบ street ขึ้นมา
อ่ะลองสิเปิดใจกว้างๆอะไรนะ
อันนี้ไม่แพงค่ะประมาณสี่สี่พัน สี่พันเป็นมือสองหมดเลยนะคะเนี่ยเรายิ่งพอเป็นมือสองเราแบบไม่กล้าพูดว่าแพงเลยแบบไม่รู้ว่าประวัติมันไปยังไงหรือหรือมันคือแบรนด์เราก็ไม่รู้อ่ะอันนี้อ่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
อันนี้สวยนะ
อันนี้สวย
แปลว่าฉันอ่ะน่าจะต้องแบบ มีแฟนเป็นแนวแบบบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมาะกับ biker มากหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่หนูว่าสวยนะเท่อะ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนอกจากพวกเสื้อมือสองอะไรเงี้ยพี่ฟุกก็มีตัดชุดด้วย
ใช่ชอบตัดชุดค่ะเวลาออกงานจะชอบตัดชุดมันก็จะแบบหาเล็บมาแล้วก็แบบว่าบอกเราว่าอันเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีนี้ปรับตรงนี้อะไรอย่างงี้เอาเอวเข้าเอาอะไรแล้วก็ส่งให้คนตัดวันสำคัญแบบต้องเดินพรมแดงหรือแบบว่าไปอีเวนต์ใหญ่หน่อยหรือลูกค้าแบบว่าอะไรหน่อยเราก็แบบตัดใหม่เลยไม่ได้ใส่แบบเป็นเดทธรรมดาอะไรอย่างงี้
อืม อืม อืมชุดที่เคยตัดอะแล้วแบบว่าแพงที่สุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อ๋อไม่แพงค่ะตัดหมื่นเดียวตัดหมื่นไม่เกินหมื่นห้าค่ะตัดชุดไม่เกินหมื่นใส่จริงได้ถ่ายรูปสวยพอไอ้ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับความรวดเร็วว่าเราเร่งเขาแค่ไหนวันเดียว
อ๋อเหรอ อืม เร่งที่สุดที่เคยทำ
ก็วันเดียว
วันเดียว
ไม่กี่สิบชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาต้องทำให้เสร็จก็จะแพงขึ้นไปอีก
อืม ชุดนี้คือชุดที่ตัด
วันเดียว
วันเดียว
ไม่ถึงวันนะคะแบบประมาณแบบไม่กี่สิบชั่วโมงอะไรเงี้ยจริงเราเรามีชุดเรียบร้อยแล้วแต่รู้สึกว่ามันเบาจัง
อา
เราไปเรียนไพ่มันทั้งทีอันนี้ของปีที่แล้ว
อ่า
อุ้ยตัวเรามันโล่งจังเลยอยากได้เสื้อคลุมสักหนึ่งซึ่งซื้อก็ได้
อืม อืม เออสิ
ไม่เลยสั่งตัดตัวนี้ออกมา
แล้วไปเดินงานไพรมันด้วย
ใช่ค่ะปีที่แล้วอันนี้ปีที่แล้ว
อืมและข้างหลังล่ะข้างหลัง
ข้างหลังเป็นถ่ายแบบค่ะเหมือนแบบว่าเรารีบแบบว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรดีเราก็ให้เขาทำ fur มาให้
อันนี้คือไปใส่กับอะไรอ่ะ
ก็ใส่กับแบบชุดบิกินี่หรือแบบเป็นเทปพันตัวที่เป็นแบบตัวเรามันน้อยๆมากๆเราก็จะเอาเนี้ยแหละมาแบบมาคุมเอาไปใส่ที่ญี่ปุ่นมาด้วย
แบบอาจจะต้องไม่หนาวมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบ
ที่จีนอะไรเงี้ย ร้อนก็ทำได้ค่ะที่ถ่ายที่ไทยก็ได้อันเนี้ยแต่ก็ต้องรีบถ่ายรีบถอดอาจจะตาย
เออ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  อ๋อโอเคเข้าใจได้
ใช่ชอบชอบ fur ใหญ่ๆยาวๆอะไรเงี้ยชอบมั้ง
โอ้ ทำไมเธอเน้นเน้น fur อันนี้ก็สั่งตัดก็เป็น fur อันนี้ก็เป็น fur
คือหนูหนูรู้สึกว่าเวลาเราใส่อะไรที่มันง่ายๆถ้ามี fur มาคุมอ่ะมันจะดูเยอะทันทีเลยและรูปออกมามันดูอลังการ
อืม ซึ่งทั้งสองตัวนี้คือตัดมาเพื่อถ่ายรูปเฉยๆ
ตัดมาถ่ายรูปไปเฉยค่ะซึ่งอันนี้จริงๆอ่ะใช้ไปสองครั้งแล้วและล่าสุดไปเดินไพมันมาที่โคราชก็เอานี้ไปด้วยเพราะว่าคิดว่าเราน้อยจังเลยชุดที่มีอยู่ก็เลยเอาเนี้ยคุมก็สวยเลย
อืม อ่ากันตาย
ใช่ อ๋อแมทเอา
feel กันตายและนี่ก็คือเสื้อผ้าแบบกระปิดกระปอยของคุณฟลุ๊คเดี๋ยวเราจะไปต่อกับสิ่งที่บอกได้เลยว่าว้าวเข้ามาแล้วคือสิ่งสิ่งนี้เกือบ
ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ อ่ะมาถึงรองเท้ากันบ้าง
ค่ะยังไงดีคะ
ซึ่งพอเข้ามาในห้องนี้เป็นสิ่งที่อยากจะพูดมากเพราะว่าอลังช่างงานสร้างอยู่ตรงนี้เยอะมากอันนี้คือทั้งหมดที่ตัวเองมียังหรือว่ามีแบบบางส่วนที่เก็บเอาไว้
คือจริงๆห้องเนี้ยเก็บได้เท่านี้คือยังไม่หมดค่ะมีเยอะมากคือเป็นคนชอบรองเท้าส้นสูงมากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนสูงแล้วก็ใส่รองเท้ารู้สึกว่ามันเสริมหุ่นเข้าไปอีกอะไรเงี้ยคือเสื้อผ้าต่อให้แบบมอมๆเลยนะแต่ส้นสูงก็รู้สึกสวยเป็นโมเดล
เหรอ อ๋อ อ๋อมันเป็นตัว่เสริมสร้างบุคลิกภาพเหรอ่เยอะที่สุดเธอซื้อแบบกี่คู่ทีเดียวเทไหม
ใช ใช คือจริงหนูไม่ซื้อซ้ำแต่ว่าจะซื้อแบบหลายๆสีแต่ว่าไม่ซ้ำแบบคือนึกขึ้นได้ปุ๊บวันนี้อยากได้ดำก็โอเคดำสักสามแบบอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้เป็นคนซื้อเยอะ
เออ อ๋อ เออเออเออ เธอก็คือบ้านนี้ไม่ใส่รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะสำหรับบ้านนี้คือคู่ไหน
ก็จะเป็นบูทเลยบูทคาวบอยที่แบบไม่มีส้นโซนแบบบูทคาวบอยเลย
คือถ้าดูดีๆอ่ะห้องเนี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือรองเท้าแล้วนะเพราะว่านี่รองเท้ารองเท้ารองเท้าลงมานี่ก็รองเท้ารองเท้ารองเท้า
อะอะไรอย่างงี้ก็ก็จะแบบ แบน
อันนี้กระเป๋าค่ะอันนี้กระเป๋าหรือเปล่าหนูอันนี้ผ้าพาดคอหรือเปล่า
<laughs> เป็นรองเท้าค่ะรองเท้า
อันนี้คือรองเท้าแตะบ้านนี้
ใช่
พี่แจ็คกี้ลองซิแล้วเข้ากับชุดไหม
อะไรนะ
อ่ะหนูว่าเข้านะ
ใส่ได้ไหมอันนี้
ได้ได้เลยค่ะไม่ได้
อะไรอ๋อโอเค
ไม่ได้
อ๋อโอเค
อุ้ยได้นะ
เธอ
อันนี้คือรองเท้าแตะ
เห็นไหมล่ะ
พอดีจะเดินไปซื้อน้ำเต้าหู้หน้าตลาดนะจ๊ะ
ใช่
บอกไป
แล้วเข้ากับ summer แบบประเทศไทยอะไรอย่างงี้มาก
ปอประทีป เหมาะกับการกินปอประทีปสุดๆนี่เธอไปซื้อมาจากไหนเนี่ยอะไรพวกเนี้ย
ๆถูก คือส่วนใหญ่หนูสั่งออนไลน์เพราะไซส์หนูอะต้องบอกว่ารองเท้า Brandname เนี่ยมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องใส่ให้ถูกต้องด้วย
เออเออถูก
หนูสี่สามสี่สี่เพราะงั้นเดินเข้าไปในช็อปเนี่ย
เออ
ไม่มีเป็นตีนเลยกระเทยชัวร์
อ๋อถ้าอย่างนั้นออนไลน์ทั้งหมดเลยเหรอหรือเธอมีร้านประจำตรงไหนย่านไหนไหม
ส่วนใหญ่ออนไลน์ออนไลน์ก็มีมีห้วยขวางด้วยมีออนไลน์แล้วก็มีแบบซาร่าบ้าง เอช แอนด์ เอ็ม บ้างอะไรอย่างงี้ที่แบบเขามีไซส์บางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบสุดๆเลยสี่สองขอยัดกลับมาถึงบ้านเนี่ยนิ้วทั้งห้านิ้วรวมเป็นแบบนิ้วบัวอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อุ้ยลำบากเหมือนกันนะ
ลำบากค่ะแต่อย่างพี่ตูนเขาเรียกว่าเข้ารอบเพราะพี่ตูนเนี่ยสามแปดสามเก้า
เออนางก็หาง่ายไง
กระเทยที่เท้าไม่ถึงสี่สิบคือเรียกเข้ารอบอันนี้คือตกรอบสี่สาม
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเลยมาหน่อยจบไปสำหรับรองเท้าแตะของนาง
รองเท้าแตะ
ฉันอยากรู้มากเลยเธอเป็นอะไรกับลายเสือเธอชอบลายเสือเหรอ
คือคือต้องบอกว่าหนูชอบลายเสือมานานแล้วแล้วก็เหมือนปีนี้ค่ะตั้งแต่ต้นปีมาเลยสีแดงกับลายเสือเนี่ยเป็น trendsetter เลยของปีนี้ก็รู้สึกว่าโอเคลายเสืออาจจะมีความแบบตะโกนเรามากๆอะไรอย่างนี้
ตอนแรกที่วางอยู่อ่ะก็โฟกัสแต่เสือพอพลิกมาฟุกนี่มันกี่นิ้วอ่ะฉันว่ามัน
เอาจริงหนูไม่เคยนับนิ้วเลยนะเพราะว่าหนูใส่ได้ทุกทุกแบบความสูงเลย
หรอ
ขอแค่อย่าเสริมหน้าเพราะเสริมหน้าหนูใส่ยาก
ไม่แล้วเราจะยุยยงยงยังไงฉันนะเป็นคนที่แบบใส่รองเท้าที่ถ้าสมมติว่าข้างหลังมันสูงมากๆแล้วข้างหน้าไม่มีอะไรช่วยเลยนะเขาเรียกว่าหัวเข่าไม่
ค่ะ
support รองเท้า
ใช่คือตัวเรามันเอ็นอยู่อย่างนี้
ฉันจะ อย่างงี้มันต้องเป็นคนที่แบบเคยเรียนบัลเล่ต์มาตอนสองขวบนึกออกปะ
ใช่ อาจจะแบบว่าไลค์กับโมเดลด้วยหรือเปล่า
อ๋อเรามันได้เหรอ
ได้
ฉันจะขอลองใส่นะ
ได้พี่เอิร์กเรียกว่าเครื่องทรมาน
อุ้ยแต่นี่มันหลวมไงพอมันหลวมก็จะแบบว่าก็จะง่ายกว่าหน่อยเนี่ยเธอเห็นหัวเข่าฉันที่เริ่มไม่ตรงหรือยังฉันจะเป็นอย่างนี้เธอ เหมือนคนย่องอ่ ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เธอสามารถใส่ห้านิ้วหกนิ้วได้เลยเหรอหรือว่ามีสามสี่ห้าค่อยๆไปเรื่อยๆ
คือต้องบอกก่อนว่าที่ใส่รองเท้าส้นสูงมากๆเพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่แบบอาจจะสูงร้อยแปดสิบจริงแต่ว่าหนูเป็นคนไม่มีข้อเท้าคนปกติแบบว่าโดยโดยส่วนใหญ่หมายถึงว่าข้อเท้าจะเล็กแต่หนูว่าข้อเท้าแบบไม่ได้เล็กมากไม่ได้มีความเรียวเพราะฉะนั้นถ้าใส่ส้นสูงมากๆตรงเนี้ยมันจะแบบยิ่งเล็กลงใช่ก็จะเสริมให้ขาเราดูยาวขึ้น
เออ อ๋อ อ๋อเออฉันก็เพิ่งเคยสังเกตว่าฉันก็คลอดอยู่นะในร่างกายคลอดสุดน่าจะเป็นข้อเท้าแหละ
คอด กับคอสนุกก็
ฮะ กับคอปกติฟลุ๊คกะล่อนเป็นคนที่แบบลงทุนกับรองเท้าไหม
หนูไม่รู้ว่าลงทุนคือคือชอบเราก็ซื้อได้เลยอะไรเงี้ยแล้วถ้าไซส์ตรงอ่ะสี่สามใส่แล้วแบบเจ็บเนี่ยคือถูกต้องเลยเราต้องเลือกเจ็บเพราะเจ็บเท่ากับสวย
อืม เหรอ
ไม่ใช่แค่ในแบบแม้เวลาเขาจะบอกตากล้องจะมีท่าแบบว่า
เออ
ฝืนหน่อย
เออเออ
ท่าที่แบบไม่ใช่คนปกติอะแล้วรูปมันออกมาสวย
เออเออ เออเออ
เราคิดว่างานใส่รองเท้าที่เจ็บๆเนี่ยเรามันจะแบบมาดแมนอะขุนปานดาราโก้อะ มันควรจะมีอะไรยากๆหน่อย
อ๋อเออฉันก็เน้นสะดวกเน้นง่ายมาตลอดทั้งชีวิตเออคิดใหม่คิดใหม่ถ้าอย่างนั้นไหนพูดถึงเรื่องเจ็บละอยากรู้ว่ามีคู่ไหนที่เราซื้อมาแล้วแบบ
ค่ะ
โอ๊ยแม่จะวอยอยากจะเอากลับไปคืนมันเจ็บ
มีคู่นี้หนูรู้สึกว่าซื้อมาปุ๊บว่าใส่แล้วขาสวยมากถ่ายรูปสวยมากแต่แบบสองชั่วโมงนี่คือทรมานแล้วพวกนี้หนูใส่วันหนึ่งเลยอะไม่เปลี่ยนรองเท้าแตะอะไรเงี้ยแต่คู่นี้เหมือนสองชั่วโมงคือต้องแบบนี่แล้วอะมันรัดมันเจ็บมันทรมานมากมากมากเลยไม่รู้เพราะอะไรทั้งที่มันไม่ได้สูงมากด้วย
เออเออ มันอุตส่าห์มีตรงเนี้ยคอย support ส้นแล้วด้วยนะฉันว่าเธอแปลกๆใช่เมื่อไหร่ที่มีอะไรมาช่วยเธอจะเริ่มทรงตัวไม่อยู่
ทรมานอ๋อหนูแปลก
เข็มอันเดียวเท่านั้นถึงจะสามารถทรงตัวได้อย่างดีแล้วมีคู่ไหนที่แบบตามหาไหมต้องเดินทั้งหมดเจ็ดห้างกว่าจะได้คู่นี้มา
เดียวเดียว อ่า โอ้โห ต้องเอาจริงๆนะหนูเป็นคนที่แบบแต่งตัวไม่เก่งเลยแฟนหนูทั้งหมดเป็นคนจัดการให้หมดหนูคิดว่าไม่มีอะไรยากถ้าแฟนเราเลือกให้
แล้ววันนี้นะคะรายการพังตู้ของเราขอจบเท่านี้นะคะสวยอ่ะนึกออกมา
ไม่ไม่ใช่สวยนะหนูอาจจะโง่จริงๆเพราะแฟนหนูด่าตลอดให้มาใส่เดทอะไรเงี้ยทำไม่เป็นกับเขาคือรูปไหนที่ลงแบบ
อืม
story คนจะเมนเลยว่าโอ๊ยวันนี้แต่งตัวเองนี่
เออ
คนรู้เลยเพราะว่าเละแต่ถ้าแบบแต่งตัวดีทุกวันเนี่ยมันเป็นคนจัดการให้หมดเลย
อ๋อ ปกติเธอทำบุญด้วยอะไรเหรอวาสนาเธอน่ะ
โห น่าจะชาติที่แล้วด้วยไม่ชาตินี้
เอาซะทำบุญตามไม่ได้เลยใครจะกลับไปทำบุญชาติที่แล้วได้ล่ะอันนี้ใส่ยังจ๊ะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ทันเลย ยังไม่ได้แกะป้ายเลย
มีคู่ไหนที่ยังไม่ได้ใส่อีกนอกจากน้องคู่
ใส่ไม่ถึงสิบคู่ค่ะ
ซาร่าเนี่ย ฮะ
ใส่ไม่ถึงสิบคู่
แล้วเธอลองไหมเธอลองก่อนไหม
ไม่ลองอ่ะชอบดมอย่างเดียวแบบว่าดมๆแล้วก็วางอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่มีมีมีคู่กันตาย
มีไหม เออ
ใส่เป็นแบบเป็นรอยรอบแล้วจากตอนแรกมันมีสายตรงเนี้ยจนสายขาดก็ตัดทิ้งแล้วยังเก็บไว้ได้อยู่เพราะว่ามันยังสามารถใส่ได้
อ่า เออ เธอเชื่อฉันหรือยัง
ฟลุ๊คกะล่อนอ่ะเขาต้องส่งตัวด้วยตัวเอง
แล้วเธอดูนี่บางมากนี่แผนกทรงตัวยาบางมากใส่เสื้อในฉันยังใหญ่กว่าอีก
แล้วคืออันเนี้ยมันใส่ได้กับทุกชุดลาตรีหรือแบบอะไรได้คือมันจบเลยมันไม่มีสายอะไรมาปิดหนูรู้สึกว่า
เออ เออเออเออ เออ
ขาหนูก็จะยาวขึ้น
ก็เหมือนเท้าเปล่าแหละดูสิ
เนี่ยไร้ซึ่งการทรงตัวดูสิเธอมันไม่มีอะไรที่แบบประคองให้เท้าเธออยู่บนนั้นเลยเว้ยมันเป็นคู่เก่งเขาอะ
อืม ใช่ เก็บทุกอย่างนานหมด คู่เก่งเลยคู่นี้ใส่เมื่อไหร่ก็คือเดินสับสุดๆเอาจริงนะ
สมมุติว่าฉันเป็นพรุ่งนี้ฉันจะเป็นสายฝอแล้วจะเป็นจุดเริ่มต้นอยากได้รองเท้าสายฝอที่ใส่ได้กับทุกชุดสักสามคู่ไหม
โอ้โห ใส่ฝอง่ายสุดเลยเริ่มจากบูทหนึ่งเลยสูงด้วยสองขาดูยาว
แต่บูทมันก็ยากตรงไหนรู้ปะ
มันมีทั้งขอสั้นขอยาวขอกลางตรงนี้ตรงนั้น
เอ็มมันยากอยู่นะ
หนูคิดว่าเลยหัวเข่าสวยเนี่ยอยู่แค่ประมาณตรงเนี้ยสวยแต่ว่าช่วงเนี้ยอันเนี้ยฮิตมากตอนนี้
ก็คือคู่เมื่อกี้เออ
ใช่จริงใส่กับเดทดำหรือแบบชุดบิกินี่หรืออย่างเงี้ยได้หมดเลย
แล้วนอกจากบูทล่ะมีคู่ไหนอีก
เป็นพวกแบบอะอะไรที่ไม่มีความแบบอะไรความแบบอะไรอย่างงี้นิดนึง
อันนี้คือสายฝอเริ่มต้น
อะไรอย่าง
ฝอเริ่มต้นไม่ถูกเหมือนกันนะอันเนี้ย
รู้ว่าสีเงินเนี่ยสวยมันมีความแบบพอ metallic ปุ๊บเนี่ยมันมีความฝ่อ fierce มีความเป็นแบบแต่งหน้าน้อยๆก็ดูแรงอาจจะใส่เดรสสั้นเลยหรืออะไรแต่ว่าโอ้โห
อ่า อ๋อ
รองเท้าแรงมากอะไรอย่างนี้คู่ที่สามจริงๆก็เอาเป็นแบบคัตชูก็ได้เป็นคัตชูธรรมดาแบบนี้
เออเออ อ่ะอ่ะ
อ่าจี ซี ดี เอส แบบนี้ค่ะก็จะมีความแบบว่าลูกเล่นนิดนึง
feel คนไม่ค่อยมี่เพื่อนอยากมีคนคุยด้วย
ใช ใช่เวลาเรานั่งถ่ายรูปเราก็จะยกขึ้นมาอย่างนี้โชว์แบบอะไรอย่าง
เออแบบ hello my dear เงี้ยเปล่าเป็นสามคู่สายฝอที่ก็
นี้อ่าได้ everyday look
ไม่ง่ายนะ
แต่หนูเชื่อว่าพี่แจ็คกี้เอาอยู่หมด
เออ ใคร
พี่แจ็คกี้ไง
นะขอชุดหนึ่งที่มันจะทำให้แบบความเป็นเกาหลีเกาใจของฉันน้อยลง
อุ๊ยหรือว่าต้องตัดด้วยเสือเลยเป็นดำที่มีค่าเสือแบบน้อยๆไม่ตั้งใจเสือมาก
อ่าอ่ะลองใส่ส
อันนี้น่าตอบโจทย์พี่แจ็คกี้
ิ ขอโทษค่ะขอโทษ
อ่ะเห็นไหมล่ะแฟร์ด้วยเทรนด้วยสายลายเสือ
เออ
ก็มีความแบบแบวน้อยลงเลย
สวยเลย
อุ๊ยอุ๊ย อุ้ยอยู่ๆค่าโพสก็มาเลยเหรอ
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยเธอสวยเลยอะ
เห็นไหมล่ะ ถูกต้องเลย
อุ้ยออนไลน์ต่างๆหรอ
ใช่ไม่เกิน สามพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มที่ก็ สี่พัน อะไรอย่างงี้ไม่เกิน
แต่ตอนนี้ถ้าดูจิกตีนมากนะตอนนี้
เขาแดงละ
และโซนต่อไปนะคะจะเป็นโซนกระเป๋าค่ะมือใส่ไงวะเนี่ยอ่ะนี่ให้เกียรติปะ
เอ อ โห เหมือนไอ้นี่เลยพวกผู้ดีอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
หรอมันมากับชุดแต่กูจะใหญ่ไปก็เลยทำมาแอปใส่ให้เกียรติกระเป๋าเขาหน่อยมาเร็วเธอ เข้าสู่
ค่ะยังไงคะ
กระเป๋าและใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วฟลุ๊คกะล่อนปกติเป็นคนที่ชอบไปตึกแดงหรอ
โอ้โห ชอบมากเพราะว่าหนูเป็นคนชอบของวินเทจแล้วก็ชอบของมือสองมาก
เธอสอนฉันหน่อยสิฉันน่ะไปตึกแดงนะแต่ฉันก็จะมีความแบบอันนี้มันใช่เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเธอ
ๆอ่าตึกแดงอ่ะมันจะมีวันชั้นสามกับชั้นสี่ที่เป็นชั้นหลักๆเลยชั้นสี่เนี่ยก็จะเป็นของที่มีความใหม่หน่อยแล้วก็แบบราคาไม่ได้แพงมากแต่ชั้นสามเนี่ยจะเป็นของแรที่แบบแพงมากๆวันไหนที่รู้สึกว่าโอเควันนี้ทำงานเยอะแล้วเดินชั้นสามวันไหนรู้สึกว่าอุ๊ยใช้เงินเยอะแล้วเดินชั้นสี่
อืม เออ เออ ถ้าอย่างนั้นเราดูผลงานการช้อปปิ้งจากตึกแดง
หนูว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตึกแดงหมดเลยพูม่านี้อาดิดานี้ก็คือเป็นแบบวินเทจหมดเลยที่แบบเก้าปีสิบปีอะไรอย่างงี้ปีผลิตมาอะไรเงี้ย
อุ้ยเธอแล้วเขามีอะไรพวกนี้มาให้ด้วยเหรอ
ไม่จัดการเองค่ะใช่
เสริมเติมแต่งเหรอ่
ใช
ใบนี้เธอซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
อุ๊ยพันสองอะไรอย่างเงี้ยเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
แล้วแล้วเธอคัดยังไงแบบเธอชอบ shoulder bag เหรอหรือเธอคิดไว้แล้วเนี่ยอยากจะได้สีชมพูหรือว่ายังไง
งั้นเดี๋ยวเล่ากับอวดไปพร้อมกันมัน
เป็นการพูดให้ฉันทำใจไว้ก่อนโอเค
คือถ้าหนูไปคนเดียวไปเองกับเพื่อนเงี้ยหนูจะไม่ได้เลยเลยคือศูนย์แต่ถ้ามันไปด้วยเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบว่าชี้ชี้ชี้เราก็จะรู้แล้วว่าโอเคเอาเอาเอาถ้าถามหนูว่าอันไหนคือยังไงหนูศูนย์
อืม อ่า เพราะว่าเราตามเขา
เวลาเขาเลือกลุคให้เขาจะคิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับเวลาเราแต่งสปอร์ตหรือแบบ
อ่า
อะไรอย่างนี้เขาคิดมาแล้วแล้วก็จ่ายจ่ายจ่ายแต่มันแบบพันหนึ่งเก้าร้อย
แพงสุดเท่าไหร่
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็มีแบบใบละหมื่นสองหมื่นก็มีที่เป็นแบบว่า
ไหน
อ่ะอันนี้อันนี้หมื่นแปด
อ๋อ อันนี้ก็เป็นวินเทจหรอ
ใช่ค่ะนี่วินเทจ Dior ค่ะ Dior
หมื่นกว่าบาทแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบซื้อมาอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรอะไรมาบ้าง
หมื่นแปด ไม่ค่ะมันห้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันห้อยแบบนี้เลยเนี่ยเราไปถึงแล้วอุ๊ยอันนี้
ก็คือได้มาเป็นอะไรเฉยๆเลย อ๋อแบบนี้เลยฟิล
ใช่แล้วก็อุ๊ยใบนี้ค่ะหมื่นแปดแล้วก็ใส่ถุงมากับบ้าน
แต่มันก็น่ารักดีนะเธอเพราะมันเป็นอะไร
น่ารัก
shoulder bag ฉันชอบ shoulder bag
อ๋อ
แล้วมีใบไหนที่แบบถูกที่สุด
ที่บ้านหนูใช่ไหม
ใช่
ที่ถูกหมดเลยเก้าร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยมีความ วาย ทู เค มีความวินเทจมีความเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันมีความ วาย ทูเค ว่ะแปลว่าคนที่ต้องไปเดินด้วยต้องเป็นคนมีความรู้เรื่องแฟชั่น
จริงๆคนเดินตึกแดงเป็นคนแต่งตัวเก่งทุกคนนะส่วนใหญ่แต่งตัวเก่งหมดเลยแล้วก็ taste แบบไปเลือกไปอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นเลย
อืม ไม่น่าล่ะฉันไปก็เลยไม่ค่อยได้อะไรเพราะเป็นคนไม่มี taste
เคยไหมที่แบบเอ้ยมันเลือกให้แต่ลึกๆในใจเราแบบอันนี้ฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
หลายอย่างมากแต่พอพอมาแต่งจริงแล้วอะ
เออ
เอ้าสวยแต่อันที่เราเลือกแล้วสวยมากมันบอกไม่ชอบเนี่ยเดินไปทางนู้นทางนี้
เออ
อีฟุกแต่งตัวพี่ตูน
เออเออ
แสดงว่าเราไม่มี taste จริงๆแล้วแหละคือมันกลับไปเชื่อมันดีกว่า
อันไหนอะที่เธออันไหนที่เธอซื้อมาแล้วแบบว่าไม่ถูกใจเยมันเขาน่ะ
ก็ สมมติอะใบนี้หนูคือหนูอยากได้มานานแล้วของ Matter Maker แบรนด์ไทย
ก็น่ารักดีนี่
แต่ว่าหนู match แล้วอะมันไม่เข้ากันเลยก็ไม่รู้
แต่เมื่อกี้พอฟุกถืออะเหมือนไม่ใช่ของพี่ฟุกจริง
นั่นเห็นไหมล่ะน้อยอะ
เออหรือเปล่าหรือจริงๆในใจลึกๆก็อาจจะเป็นสายหวานที่ซ่อนไว้อยู่
ที่หนูชอบน่ารักอะไรน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใบนี้มันก็เลือกมาให้ใส่เป็นแบรนด์ไทยเหมือนกับแบรนด์หนูรักค่ะแล้วทำหน่อยว่าหนูใส่ยังไงก็ไม่สวยสรุปสวยเฉย
เหมือนหัวขึ้นราดอะเธอใส่แล้วรอดเลยเหรอ
วันนั้นใส่กับเป็นเสื้อในหนึ่งตัวกับกางเกงยีนแล้วไปเดินอยู่ที่แบบเหมือนฟาร์มมันสักอย่างหนึ่งที่ต่างจังหวัดสวยมากเหมือนอยู่แบบยุโรปเหมือนอยู่เมืองนอกสวยใส่ฝ่อเลยก็งงว่ามันไปเข้าตอนไหน
หรอ ตายแล้วฉันต้องลองแล้วแหละเรื่องแบบเนี้ยต้องลอง
ปึ้ง
อุ้ยเธอผู้ดีมาก
สวยนะ
ผู้ดีมาก
ตัวแม่ด้วย
เป็น feel แบบเมืองหนาวแต่เป็นหนาวที่แบบดูมีอะไรคือเดินไปไหนอ่ะคนจะเรียกว่า
ใช่
madam
เออ
นึกออกปะ
ๆเออมันดูแพง
เออทำไมเนาะ
taste เราไม่ได้แล้วแหละลองบ้างพลาดบ้าง
ใช่
เออ
จะได้เจอทิศทางที่ถูกแต่มันก็มีนะคนที่พลาดมาตลอดแล้วไม่เจอทิศตัวเองเลย
ใช่ บ้า หนูเหมือนกันแต่ก็
หาซื้อที่ไหนเนี่ย
มีที่ลีโดด้วยออนไลน์ก็มีค่ะแต่ราคาก็จะแบบสูงนิดนึงอะไรเงี้ยเกือบหมื่นมั้ง
ห้างเหรอ โอ้ หรอสมควรจะเรียก madam แหละ
ใช่
นกเอี้ยงนกขุนทองเล่าให้เราฟังบอกว่าปกติคุณฟลุ๊กจะเป็นคนที่แบบไม่ซื้อ Brandname เลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อล่าสุดคุณได้ไปทำการท่องเที่ยวที่ฮ่องกงแล้วได้ทำการตัดสินใจซื้อ
ใช่
Brandname
คือจริงๆแล้วว่าหนูไม่ชอบ Brandname เพราะว่าราคามันแพงแล้วทีนี้หนูเป็นคนที่แบบอีเลเคค่ะโยนบ้างวางบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อไม่รักษาของ
ใช่เป็นคนไม่รักษาของเลยแต่ล่าสุดไปฮ่องกงแล้วก็เรามันเขาก็แบบว่าลองดูสิแบบอาจจะเป็นแบบใบ basic ใบติดตัวไว้สามารถใช้ทุกวันไม่ต้องรักษาหรอกอะไรอย่างงี้อ่ะใบนี้หนูซื้อเอง
อ่า เธอซื้อสีดำ
ยืนอยู่มันสองชั่วโมงได้มั้งในในช็อปบาเลนอะโคตรแพงเลยหมายถึงว่ารู้สึกว่ามันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่มันลดราคาแล้วด้วยนะประมาณห้าหมื่นเก้าอะไรเงี้ย
เออเออเออ อ๋อ
คือลดเยอะมากจะน่าจะเป็นแสนก็ลังเลอยู่อย่างนั้นอะจนโอเคก็ได้แล้วก็วันนั้นก็ใช้เลยจะได้ถือว่าแบบใช้ไม่ต้องมารักษาก็ใช้ถ่ายรูปวันนั้นเลยอะไรอย่างนี้แล้วก่อนออกมามันก็บอกว่าใบนี้ก็เหมาะกับเธอผมบอกไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว
อืม อืม เออ
ผมบอกอ่ะซื้อให้
โอ้ย
ก็เลยแบบได้มาเป็นสองใบ
มันเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจอ่ะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะซื้อกระเป๋ามาในราคาหลายหมื่นเขาก็ยังไม่ไว้ตกแต่งด้วยตัวเองนะ
ใช
เพราะตอน่แรกฉันเห็นวางอยู่ฉันก็นั่งคิดในใจว้ายคอลเลคชันใหม่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
สวยนะพอพลิกไปพลิกมาเอ้ามันมาคล้องอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
หนูเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับสีทองเขาเลยเอาสร้อยหนูที่มีอยู่แล้วมาพัน
อืม แล้วมันเข้ากันดีๆเนาะเธอเนาะ
ใช่บังเอิญ
คือเขาแบบมีเทสอะ
โอ
เออแล้วมันมีเทส
้ สวยเลยจริงๆไหนดูสีขาวสิ
สีขาวเพิ่งถ่ายรูปไปเมื่อวานเมื่อวานก่อนค่ะจริงๆอันเนี้ยถ่ายรูปไปเสร็จปุ๊บ
อืม
มันเช็ครูปไม่ได้เอามาใส่นี่ก่อนถ่ายใหม่ต้องมีแบบอะไรอย่างงี้
อ๋อเฮ้ยแต่มันน่ารักนะมันเพิ่มมูลค่าได้อีกเป็นเท่าตัวหนึ่งเลยอ่ะมันดูเป็น limited อ่ะ
แล้วหนูเอามาใส่กับอะไรบิกินี่ค่ะถ่ายหน้าบ้านนี่ทีมงานยืนเถียงกันว่ามันตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้มันมันเป็นสนิมมันรั้วเก่ามันบอกได้
เนอะ อืม เหรอ
สวยมากรูปออกมาสวยมาก
แต่ก็มีเรื่องราวที่น่าจดจำเกี่ยวกับใบนี้
ทำไมอ่ะ
คือให้หนูใช้เลยใช่ไหมทีเนี้ยวันที่กลับกรุงเทพพอดีรอเครื่องเรียกที่จะขึ้นเครื่องก็นั่งเมาแล้วก็กระเป๋าวางไว้ข้างๆเสร็จปุ๊บอุ้ยหิวก็ออกไปหาอะไรกินกันวันสองชั่วโมงกินเสร็จปุ๊บต้องกลับไปที่เกตก็เดินกลับไปเฮ้ยกระเป๋าใครอยู่ตรงนั้น
เออ เออ เออ
คุ้นๆเหมือนกระเป๋าเรามากพี่ชาร์จเลยผู้ช่วยชาร์จทำไมทำอย่างนี้เอากระเป๋าวางตรงนี้ทำไม
อืม เออ
ก็ลืมไง
ดีมันไม่หายนะน่ะ
นั่นน่ะสิแล้วมันวางอยู่แบบคือเป็นทางเดินแล้ววางอยู่ตรงกลางที่เป็นแบบโต๊ะตรงกลางเปล่าๆที่ใครก็สามารถนั่งได้ใบเดียวเปล่าๆสีดำแล้วโต๊ะเป็นสีขาวเห็นแบบชัดๆเป็นแบบนั้น
เขาอาจจะคิดว่าเป็น Balenciaga มาแบบว่าเออมามาโชว์หรือเปล่า
เออ
มาโชว์คอลเลคชันใหม่หรือเปล่า
ใช่ ใบนี้ก็ได้มาจากฮ่องกงค่ะรูป Kendall ล่าสุดมันเด้งขึ้นมาเหมือน
เออ
Kendall ห้อยอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้กระเป๋าใหญ่ๆแบบนี้สีแดงวันที่เราแบบแต่งตัวเองแบบไม่มีใครมาแต่งตัวให้เราใส่กางเกงยีนเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าอันเนี้ย
อืม เออ เออ
มันน่าจะดูเป็น Kendall หรือเปล่าเพราะมันลดเหลือแบบ หกพัน ห้า หกพัน
โอ้
เองค่ะของวิเวียนเวสต์วูดืถ้าวันไหนเราใช้เนี่ยเขาก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเขาจะห้อยอะไรไหมหรือแบบโอเคไหมกับใบนี้เวลาใส่
อ ม เอออาจจะมีสร้อยอยู่สักอันหนึ่งในนี้ที่กำลังห้อยอยู่ที่คอ่อ่ะเราจบไปในส่วนของกระเป๋าเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะเราจะไป
ใช
accessory เพราะซึ่งฉันคิดว่าเขาน่าจะมีเยอะแหละเพราะว่าเขาดูถมอยู่ เธอในส่วนของ accessory มันอยู่ฝั่งไหนหรอ
จะอยู่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยค่ะก็คือห้องเนี้ยหนูเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลยแล้วเมื่อคืนก็เพิ่งตกใจว่าฮะเรามีเครื่องประดับแบบเต็มตรงนี้เลยเหรอ
เออ
ก็ทีมงานบอกว่าใช่
วินี่แปลว่าจะเป็น accessory ที่เยอะที่สุดแต่เราทำพังตู้มาเลยนะ
แต่ว่าของหนูมันเป็นแบบไม่ใช่แบรนด์ไงมันก็แบบ
มันได้หมดมันอยู่ที่ feel มันอยู่ที่ feel
จิกกอกลอกก็ทิ้งอะไรอย่างงี้ ก็เลยเยอะ
อ่ะโชว์ค่ะเริ่มโชว์
อ่ะ น่าจะ
อันไหนจ๊ะ
นี่ค่ะ
โอ้ my god หนูอุ้ยสวรรค์นักช็อปโอ้น่ารักอ่ะอีปูอีปีอะเธอ
ใช่ อันนี้ก็เป็นแอปเหมือนกันแอปออนไลน์ทั่วไป
โธ มีคนลืมหูทิ้งไว้มีคนลืมหู
ว่างๆ เขาขายแบบนี้เลยของแบรนด์ไทยค่ะ Matter Maker นี้
อุ้ยเก๋อะไหนลองแคะสิ
แล้วถ้าซื้อยี่สิบ
นิ้วเขาได้จริง
เออ
เหมือนหูเรา
เออเสมือนจริงเสมือนจริง
เออเสมือนจริงอู้เธอที่ใส่ไปไหนเธอ
อันนี้ก็เป็นแบบ everyday วันนี้แบบว่า
หู ฮะ
everyday จริงๆคือที่ว่าหนูชอบคนดำเพราะนะคนดำมันจะแบบว่ากางเกงยีนตัวหนึ่งเสื้อในตัวหนึ่งแล้วก็ต่างหูใหญ่ๆอะไรอย่างงี้
โอ้ everyday
everyday everyday ค่ะ
ไปต่อกันที่แว่นกันแดดแต่ไม่กันความรักค่ะ
แว่นหนูมีน้อยนะก็มีแค่นี้กับแค่นี้เพราะว่าหนูเป็นค้นที่แต่งหน้าเยอะแล้วหนูไม่ชอบใส่แว่นแว่นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคนแบบบังคับซื้อจริงๆ
ไหนดูสิโอ อืม ซึ่งนี่ขนาดเป็นคนที่ไม่ชอบใส่แว่นนะคะมีทั้งหมดสองลิ้นชักค่ะ
สำหรับหนูแว่นแพงนะแว่นอันละหมื่นอะไรเงี้ยหมื่นหมื่นสองอะไรเงี้ย
ไหน
เนี่ยเป็นวินเทจอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
แปดพันเก้าพันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นดอเช่ค่ะคือตรงเนี้ยต้องบอกว่ามันมันมีช่วงวันสองเดือนที่แล้วที่แบบฮิตมากๆที่เป็นแบบสไตล์แบบว่า
โอ้พี่แจ็คกี้ เออไว้ทุกที
ออฟฟิศเขาจะจะฮิตกันมากๆค่ะแว่นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
อะไรอย่างงี้
ทำไมเธอใส่แล้วมันโอเควะฉันใส่ปุ๊บเป็นอะไรออฟฟิศซินโดรมจ้ะ
เหมือนคุณครูที่แบบว่าสอนเพศศึกษ
อื ม
เออยั่วยั่ว
า แบบ
คุณครูสอนเพศศึกษาด้วยอ่ะ
แรงๆแต่เสียวๆอะไรอย่างนั้นอะ
เสียวๆเลยเหรอ
ด้วย
ไม่เสียแล้ว
คะ ไม่เสียวแล้วเหรอ
มีโบเทก้าที่แบบ
ใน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 
หนูน่าจะสองหมื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
ไหนเธอใส่ซิปป่องๆลมๆ
นี่ก็ยังไม่เคยใส่เหมือนกัน
เออ เออว่ะมันเป็นแว่นเขาอ่ะ
แต่แต่ว่าหนูเป็นคนใส่แว่นขึ้นส่วนใหญ่แบบใส่แว่นขึ้นก็ใส่ได้ทุกทรงเลยเขาก็อยากให้เราใส่แว่นเยอะๆแต่หนูไม่ชอบใส่แว่นเพราะที่เราแต่งตาใช่เราแต่งตาเราเลยอย่างเงี้ยมันจะมาปิดอะไร
เออ เออ เพราะเราอุตส่าห์ติดขนตาขนาดนี้มาแล้วไง เออ เออ
แต่เวลาถ่ายรูปมันก็สวยจริงแต่ว่าก็ไม่อยากใส่
แนะนำให้ไปซื้อ
สถานที่ซื้อแว่นที่ตึกแดงเหรอ
ตึกแดง
มีไหม
ชั้นสามของดีๆแรงๆชั้นสามหมดอันนี้ก็ชั้นสามครับเป็นวินเทจคือมันเป็นแบบเหมือนสไตล์แบบโมเดลใส่อะไรอย่างเงี้ย
นี่เหมือนแมงวันไหม
ไม่เหมือนพี่แจ็คกี้สวยตรงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเหลี่ยมๆแล้วยาวๆเงี้ยเหมือนมันจะเสริมให้หน้าเราอะพุ่งไปข้างหน้ามีความแบบ fierce ๆตายกๆอะไรอย่างนั้น
อุ้ยแต่ว่าอันนี้สวยเธอ
อันเนี้ย
อันนี้ดี
หนูอยากได้มากเพราะเบลล่าฮาดิดใส่
เหรอ
ใช่เป็นแบบวินเทจมากเป็นของน่าจะเป็น Versace ป่ะคะไม่แน่ใจมันไม่ให้ซื้อบอกหนูใส่ไม่สวยพี่เกียร์จะใส่เข้า
โอ้ยพี่แจ็คกี้ซื้อต่อไหมล่ะ
น่าเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยสวยจริง
แต่หนูใส่แล้วมันแบบอาจจะออกไปทางหล่อไป feel Ray-Ban หล่อๆอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะอ่ะ
มันเป็นยังไง
เออก็เข้าใจละ
มาดเลย
แต่งตัวมันแมนหุ่นปั้นดาราโก้เหรอ
ถูก อะไรอย่างนั้นเลย
ไหนที่แบบมันเลือกให้แล้วแบบเราเอ๊ะแบบไม่เห็นจะสวยเลยแต่เออว่ะ
นี่ไงโบเทก้าเนี่ยเอะมาเอะและเอะอีกแล้วก็วิเวียนเวเวอร์เนี่ยเอะแล้วเอะอะไรมันเหมือนคนจะไปทำเคมีหรือแบบแต่ใส่แล้วสวยมากเลยอ่ะมันดูไม่น่าจะสวยอะแต่ว่าใส่ออกมาแล้วสวยเฉย
นี่เออ
มันมันรู้ทรงอะหนูไม่รู้ทรงไง
ฉันก็ไม่รู้ทรงเท่าที่ดูเมื่อกี้
อันนี้หนูชอบมากเพราะว่านางแบบอะเป็นอีเวน่าสกายหนูชอบเขามากสั่งโดยที่บอกมันพอมาถึงปุ๊บเอาไปทิ้ง
เออ อืม ใครเอาไปทิ้ง
มันบอกให้หนูเอาไปทิ้ง ของ Swarovski คอลเลคชันใหม่เลย
เธอลองใส่ที่ฉันอยากเห็นภาพ
ก็ไม่ดีพี่แจ็คกี้หนูลองแล้ว เหมือนคนหน้าอ้วน
มันก็สวยนะ แต่มันไม่ทันที่มันเลือกให้จริงๆ อันนี้ก็ไม่อยากจะ support แต่ว่าจริงๆ
เห็นไหมล่ะ
เธอเธอก็ต้องฟังในส่วนของแฟนเธอจริงๆ
โอ้
อันเนี้ยเราได้แบบมีแฟนที่คอยแบบ
เรียนรู้ อ่า
รู้จักตัวเราดีกว่าตัวเราเองอีก
ใช่เป็นอย่างนั้นจริง
เฮ้ย มันจะไปหาได้จากที่ไหนอะแฟนที่มันจะรู้จักตัวเราดีกว่าตัวเราเองอะ
อิจฉา
ใช่
ๆ
ในฐานะที่เราเนี่ยให้แฟนเป็นคนซื้อของให้ก็จริง แต่อยากจะได้ข้อคิดการซื้อของจากเธอ
จริงหนูก็ไม่รู้ว่าว่ามันข้อคิดคือยังไงแต่หมายถึงส่วนตัวหนูเป็นคนที่ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยคือใช้แบบห้าเปียกเสื้อผ้าตัวนั้นก็ยังอยู่คือไอ้มันมันเอามา
อืม
match ใหม่ได้อะคือใส่ครั้งเดียวจริงแต่ว่าใส่ครั้งต่อไปเราเอา match ไม่ให้มันดูซ้ำถึงนะวันนี้ที่เราแบบใส่ไม่ได้แล้ว สามสี่ ปีเราก็ส่งต่อให้น้องใส่ต่ออีกเพราะฉะนั้นเสื้อผ้ามันไม่ใช่ขยะแน่นอนแบบไม่ได้ซื้อมาทิ้งซื้อมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า นี่คือการใช้เสื้อผ้าอย่างคุ้มค่าคุ้มราคามาก จบแล้วค่ะสำหรับพังตู้ใน อี พี นี้วันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณฟลุ๊คกะล่อนนะคะ อยากให้ใครพังตู้กับเราหรืออยากให้เราไปพังตู้กับใคร คอมเมนต์มาได้และแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพังตู้ทำท่าด้วย
อ๋อมีท่าเลยเหรอ
ใช่พังตู้ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะ
หมวกใบนี้หนูไม่แน่ใจว่าแบรนด์น่าจะเป็นยุโรปหนูซื้อมาสี่พันคือไงก็สวยหุ่นแล้วลายเสืออีกมาเราซื้อมาสี่พันอุบาทซื้อมาทำบ้าอะไรมึงใส่ไม่เข้าก็เลยใส่ให้เพื่อนๆดูไม่เข้ามันมีความขนขนมันน่าจะแบบใส่วันธรรมดาอ่ะใช่แบบ
เออ
bad day วันแบบวันโง่ๆเดินเล่นๆ
เออ
lazy day อะไรอย่างเงี้ย
เออฉันก็เหมือนบิทนี่อยู่นะพอไปบนแบบ โอ้ baby baby เหมือนมีไหมเพราะเสียงตอนนี้เหมือนด้วยเพราะเสียงแผลบๆนิดหน่อยขายต่อไหมร้อยห้าสิบขอร้อยห้าสิบซื้อสี่พันขอต่อร้อย
เออเหมือนได้ ได้
ดูพังตู้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าดูคลิปอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ